สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยเลยนะคะสำหรับวันนี้เอิญมากับรถ HONDA JAZZ 1.5 RS ได้รถปี 2017 สีส้มสดแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมราคาขายอยู่ที่ 415,000 บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดตัวรถนะคะอยู่ประมาณ 8,000 บาท 72 งวด สำหรับเลขไมล์นะคะเพียง 60,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหา HONDA JAZZ ไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เป็นตัวเลือกเลยนะคะรถสวยไมล์น้อยนะคะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอนนะคะใครที่สนใจนะคะมาดูรถได้ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวันนะคะ9โมงจนถึง6โมงเย็นที่สำคัญนะคะแต่เลิกก็เปิดด้วยนะคะเดี๋ยวเอิญพามาชมรอบคันกันเลย สำหรับตัวรถนะคะมาพร้อมไฟหน้าเป็นแบบ Full LED กระจังด้านหน้านะคะเป็นโครเมียม ตัดด้วยโลโก้นะคะของตัว RS อยู่ด้านหน้าแบบนี้เลย มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะรถสวยมากไม่ช้ำเลยนะ ถัดมาเรามาดูที่ตัวล้อกันบ้าง ล้อแม็กเป็นล้อเดิมจากโรงงานหัวน็อต4รูนะคะเป็นยาง 185/55 R16 ได้ยางปี 2021 นะคะสัปดาห์ที่ 41 นะ รถสวยยางตัวรถนี่ก็เปลี่ยนมาแล้วด้วยนะคะเพราะว่ารถปี 17 นะแต่ว่าคันนี้ได้ยางปี 2021 มานะคะถัดมาเรามาดูที่รายละเอียดต่างๆกันบ้าง นี่ กระจกรถนะคะกระจก ภาษีนะคะหมดอีกทีก็ 13 พฤศจิกายน 2568 เลย ตัวฟิล์มคันนี้นะคะติดมาให้รอบคันแล้วนะคะความหนาอยู่ประมาณ 80 นะคะก็ถือว่ามืดแล้วก็ด้านในก็ไม่ได้มืดมากแล้วก็เอาไว้ใช้งานได้เลยนะคะคันนี้ ถัดมานะคะเรามาดูที่รายละเอียดต่างๆกันบ้าง กระจกรถเดิมๆแบบนี้เลยนะคะถัดมาที่ด้านหลังก็จะมีตัวสปอยเลอร์หลังครีบฉลามตัวไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนคาดฝาท้ายด้วยโครเมียมด้านท้ายเป็นไฟท้ายแบบ LED ด้วยนะคะท้ายตัวรถสวยมากๆเลยเขาเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนั่นเอง นี่ รายละเอียดต่างๆโครงสร้างเม็ดอาร์คนะคะก็อยู่ครบแบบนี้เลยนะซ้ายขวานะคะภายในตัวรถนะคะคันนี้เขาสามารถที่จะพับเบาะได้นะคะถือว่าพับได้ยาวเลยแล้วก็ละเอียดเลยด้วยใครที่แบบว่าเอาไว้ขนของขนสัมภาระเนี่ยคันนี้เป็น choice ที่น่าสนใจมากๆเลยนะถัดมานะคะเรามาดูด้านในกันบ้าง ในส่วนของด้านในตัวรถนะคะก็จะมาพร้อมกับตัวนี่เลย กระจกนะคะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับแล้วก็ตัวล็อกเด็กนะคะเซ็นทรัลล็อกและปลดล็อกกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า มีโหมด Econ ตัวกันลื่นพวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction ทั้งสองฝั่งนะคะแล้วก็ได้จอเป็นจอ touch screen นั่นเอง นี่ คันนี้นะคะควบคุมการใช้งานนะคะเป็นตัวรีโมทแล้ว หน้าปัดตัวรถเป็นแบบดิจิตอลนะคะเลขไมล์ตัวรถจะอยู่ที่ 67,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะถือว่าน้อยมากๆเลย นี่วิทยุนะคะ FM AM AUX นะคะก็รองรับด้วย นี่โหมดต่างๆนะคะ ปิดได้เปิดได้ปกติเลยนะคะ FM AM นะคะโฟนได้หมดเลย แล้วก็แอร์ของคันนี้เป็นแอร์ปรับออโต้ด้วย ได้เกียร์นะคะเป็นแบบเกียร์ออโต้เบาะผ้าเป็นสีดำนะคะตัดด้วยรายละเอียดนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเส้นด้ายนะคะเขาก็จะเป็นสีส้มแบบนี้เลย ด้านบนตัวรถก็จะมีไฟส่องแผนที่มาให้อีก 2 จุดเลยนะคะไม่มีอักขระใดๆเลยนะคะใครที่แบบอยากได้รถเดิมๆสวยๆไม่ช้ำเลยนะคะต้องแนะนำเจ้าตัว HONDA Jazz คันนี้เลยนะคะนี่ สวยมากเดิมๆเลยนะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากนัดมาดูรถตัวจริงร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็น สนใจคันนี้โทรหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 แอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ย้ำราคากันอีกทีหนึ่งนะคะ ราคาขายของคันนี้นะคะอยู่ที่ 415,000 บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ที่ 8,000 บาทนะคะต่อเดือน ใครที่สนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะ เดี๋ยวเอิญจะมาอัปเดตรถสวยๆกับทุกคนได้ชมกันอีกไว้เจอคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ